บันทึกไทยเบฟหน้านี้คือ นายประสิทธิ์ปิ่นแก้ว ศิลปินแห่งชาติผู้สืบต่อลมหายใจนาฏศิลป์ไทย จากความสนใจและประทับใจในการแสดงโขนลิงในงานวัดเมื่อครั้งวัยเด็ก จึงเป็นจุดเริ่มต้นให้นายประสิทธิ์ปิ่นแก้ว ได้เข้าศึกษาณโรงเรียนนาฏศิลป์ ในวันนี้นายประสิทธิ์ปิ่นแก้ว ได้ทำหน้าที่ถ่ายทอดมรดกการแสดงนาฏศิลป์ไทย ให้กับนักศึกษาที่สถาบันบัณฑิตพัฒนศิลป์ วิทยาลัยนาฏศิลป์ กรมศิลปากร
นาฏศิลป์โขนของเราเนี่ยถือว่าเป็นนาฏศิลป์ชั้นสูงใจนี่สำคัญอันดับแรกต้องใจรักต้องมีความจำเป็นเลิศแล้วต้องหมั่นฝึกซ้อมพื้นฐานเราจะเรียนเนี่ยเริ่มต้นต้องเริ่มแต่หัดเบื้องต้นมาก่อนเช่นอย่างตบเข่าท้องสะเอวเต้นเสาถีบเหลี่ยมฉีกขาอะไรอย่างเงี้ยเสร็จแล้วไปต่อแม่ท่าแล้วก็ระดับสูงสูงสูงขึ้นไปเรื่อย
นายประสิทธิ์ปิ่นแก้วได้สร้างสรรค์ท่าเต้นโขนลิงประกอบการแสดงเรื่องรามเกียรติ์ของกรมศิลปากร ชุดโขนวานรพงศ์
ในงานพระราชพิธีอะไรต่างๆอย่างเงี้ยนะผมก็เข้าไปฝึกซ้อมการแสดง กำกับการแสดงอะไรเงี้ยบางครั้งก็แสดงเอง
จากผลงานที่ประจักษ์มากมายในการแสดงนาฏศิลป์ นายประสิทธิ์ปิ่นแก้วจึงได้รับการยกย่องเชิดชูเกียรติให้เป็นศิลปินแห่งชาติ สาขาศิลปะการแสดง นาฏศิลป์โขน ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด
ก็อยากจะให้รุ่นหลังๆเนี่ยคิดและตระหนักช่วยกันจะลงศิลปะของเราให้ยั่งยืนอยู่ ตลอดไป
ไทยเบฟขอบันทึก นายประสิทธิ์ปิ่นแก้ว ศิลปินแห่งชาติ ผู้สืบต่อลมหายใจนาฏศิลป์ไทย เพื่อส่งต่อแรงบันดาลใจสู่สังคมไทย บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน